ระนองครับ นะฮะ กองเชียร์หนาแน่นนะยังไง เว้นช่วงกันนิดนึงนะฮะถึงแม้จะนั่งรถมาคันเดียวกันก็ตามนะครับนะแต่ว่าเว้นระยะห่างหน่อยเนาะเพราะเราอยู่ในจุดที่นะอาจจะมี ต้องบอกว่าท่านผู้เกียรติเยอะอยู่นะครับขอบคุณครับครับ นะฮะเดี๋ยวเตรียมความพร้อมก่อนนะครับเช่นกันนะฮะเราจับเวลาเมื่อท่านเริ่มนำเสนอดังนั้นช่วงของการเตรียมเนี่ยนะฮะเราขอความกรุณา ว่า ครับผมอ่าคุณกองเชียร์ด้วยนะครับมืออาชีพมากๆในขณะที่จัดฉากอยู่กองเชียร์และเชียร์ไปอย่างนี้แหละถูกต้องนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับอันเอกสารคณะกรรมการพร้อมแล้วเทคนิคคอมพิวเตอร์พร้อมแล้วนะครับท่านผู้นำเสนอด้านบนพร้อมแล้วเช่นกันนะครับเรียนเชิญทุกท่านพบกับจังหวัดระนองครับ
ครับ กราบเรียนคณะกรรมการตัดสินที่เคารพนะครับผมนายจตุพจน์ เอี่ยมสะอาดผู้ว่าราชการจังหวัดระนองนะครับขอเรียนว่า สิบแปด ปีที่ จังหวัดระนองดำเนินกิจกรรม To be Number One มาอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะครับ เเราก็ยังคงดำเนินต่อไปนะครับและเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาบุคลากรนะครับเรื่องนโยบายเรื่องงบประมาณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม ได้ อนุมัติงบ ห้าล้านห้าแสนบาทนะครับเพิ่มจากหลายปีที่ผ่านมาจาก สามแสน เป็นล้านเจ็ดเป็นสองล้านห้า ปี หกสี่ เพิ่มให้เป็น ห้าล้านห้า แสดงถึงความมุ่งมั่นนะครับของทีมระนองที่จะ ขับเคลื่อนนโยบายของ To be Number One ให้สู่ เกิดผลสัมฤทธิ์นะครับ ความเข้มแข็งของทีมระนองเนี่ยนะฮะทำให้ เข้าไปช่วยภาวะวิกฤตของชาติเรื่องโควิดนะครับ เครือข่ายของ To be Number One นะฮะได้ช่วยผู้ราชการจังหวัดและทีมระนองอย่างมากทำให้ระนองนะครับเป็นจังหวัดเดียวในภาคใต้ที่ปลอดการระบาด โควิดนะครับ แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพนะครับว่าการทำงานของเรานะครับนะเครือข่ายที่เข้มแข็งนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมกราบเรียนว่า ระนองมีเข็มมุ่งมั่นที่จะเป็นต้นแบบระดับเงินนะครับนะส่วนในรายละเอียดนะครับ ก็ขอให้ทางท่านสาธารณสุขจังหวัดนะครับนำเรียน
ผลการดำเนินงานตามโครงการ To be Number One ได้ประกาศนโยบายโดยกำหนดเป็นวาระของจังหวัด จัดทำ เอ็ม โอ ยู หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการทุกระดับ จัดทำแผนการดำเนินงานครบทั้งสามยุทธศาสตร์หลัก จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ โครงการ เป็นเงิน แปดจุดหนึ่ง ล้านบาท รณรงค์โดยการใช้สื่อและกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง สนับสนุนการจัดตั้งอำเภอชมรม และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ครบทุกประเภท สนับสนุนการจัดกิจกรรมของอำเภอ ชมรม To be Number One ในจังหวัดอย่างต่อเนื่อง ร่วมกิจกรรม Dancersize To be Number One Idol มหกรรมการประกวดผลงานระดับภาคและประเทศทุกปี เป็นสมาชิกถาวรนิตยสาร To be Number One จัดอบรมแกนนำเยาวชนและส่งเสริมสมาชิกเข้าค่ายพัฒนาทุกปี การดำเนินตามโครงการใครติดยายกมือขึ้น ค้นหาผู้เสพผู้ติดยาครบทั้งในสถานศึกษา ชุมชนสถานประกอบการ จัดค่ายบำบัดและฟื้นฟู ในปีนี้จำนวนสองรุ่น จัดอบรมพัฒนาศักยภาพการบำบัดฟื้นฟูในรูปแบบจิตสังคมบำบัดเป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งจังหวัด ศูนย์เฝ้าระวังค้นหาผู้เสพผู้ติดยาในสถานศึกษา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน สี่พันสองร้อยสิบสอง คน พบสารเสพติดประเภทเมทแอมเฟตามีน สิบห้า คนคิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดสามหก ทั้งหมดได้รับการบำบัดและได้ เข้ารับการศึกษาต่อทุกคน มอบนโยบายในการประชุมคณะกรรมการอำนวยการกรมการจังหวัด สอปสจังหวัด รวมทั้งมีการเยี่ยมติดตามในระดับอำเภอชุมชนอย่างต่อเนื่อง สนับสนุนงบประมาณในการดำเนินงานจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวนกว่า แปดจุดหนึ่ง ล้านบาท เป็นงบพัฒนาจังหวัด สามจุดเจ็ด ล้านบาท เครือข่ายชมรมและสมาชิกสามารถเข้าถึงข้อมูลทางเว็บไซต์และ Facebook ของ To be Number One ระนอง จัดตั้งศูนย์ประสานงานระดับจังหวัดและอำเภอทุกแห่ง ผลการดำเนินงาน จัดเก็บข้อมูลประเมินผลผ่านระบบรายงานประจำเดือน ดำเนินการตามแผนที่ปฏิบัติ กำหนดไว้ร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดเก้า สมาชิก To be Number One อายุ หกถึงยี่สิบสี่ ปีร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดสอง อำเภอ To be Number One ห้าอำเภอร้อยละร้อย ชมรม To be Number One ครอบคลุมเป้าหมายร้อยละร้อย ศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ครอบคลุมเป้าหมายร้อยละแปดสิบเอ็ด มีชมรม To be Number One ได้รับรางวัลระดับประเทศจำนวนสองชมรม มีกิจกรรมเด่นฟุตบอล To be number one ระนองคัพ สองพันยี่สิบ New Normal Game สร้างเครือข่าย หนึ่ง ตำบล หนึ่ง ชุมชนต้นแบบจำนวน สามสิบ ชุมชน ผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรม ผู้ผ่านการบำบัดฟื้นฟูไม่กลับไปเสพซ้ำในปี หกสอง ร้อยละร้อย จำนวนคดีเด็กและเยาวชนลดลง อัตราการตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยรุ่นลดลง นายจตุพจน์ปิยมปุตระรังได้รับรางวัลผู้ว่าราชการ To be number one ดีเด่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นางคนึงนิดเกตแก้ว ผอ.กศน.จังหวัดระนอง ได้รับรางวัลผอ.กศน.ดีเด่นระดับประเทศ และรางวัลครุสภาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นางสาวพิษณีแซ่ผู้โรงเรียนสตรีระนอง ได้รับคัดเลือกเป็น To be number one Idol รุ่นที่ สิบ ภาคใต้และเข้ารอบ ยี่สิบหก คนระดับประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายเก้าแซ่มาลีลักษณ์ To be number one Idol ระนอง ได้รับการศึกษาต่อคณะการท่องเที่ยวและบริการมหาวิทยาลัยศรีปทุมจากโปรไฟล์ To be number one นายธีรศักดิ์แดงพิทักษ์ประธานชมรม To be number one ชุมชนบ้านราชกูดรุ่นที่ สาม สอบได้นายสิบตำรวจ นายสัตวัฒน์จงสัจจาผู้ติดยาเสพติดสามารถเลิกยาได้จากการเป็นสมาชิกของชมรม ปัจจุบันได้ประกอบอาชีพช่างตัดผมและเป็นวิทยากรให้กับชมรม เราทำงานอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลา สิบแปด ปี สนับสนุนจังหวัดและอำเภอชมรม To be number one ให้เข้าร่วมประกวดทุกประเภท เรามีการพัฒนาเครือข่าย เป็นวิทยากรถ่ายทอดองค์ความรู้ให้จังหวัดอื่นจำนวน เจ็ด ครั้ง เป็นแหล่งศึกษาดูงาน ห้า จังหวัด ห้า ชมรม บูรณาการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเครือข่ายระดับจังหวัด ห้า ครั้ง พัฒนาศักยภาพสมาชิกในจังหวัดจำนวน ยี่สิบแปด ครั้ง ดูงานและศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในต่างจังหวัด เจ็ด ครั้ง พัฒนาศักยภาพชมรมและสมาชิกจำนวน หนึ่ง ชมรม ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านคณะกรรมการทุกท่านชมวิดีทัศน์สรุปผล
ถ้าหากหัวใจไม่คิดยอมแพ้ให้ความผิดพลาด
ภายใต้สถานการณ์วิกฤตโควิด สิบเก้า ทุกคนต้องอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ งดจัดกิจกรรมทุกประเภท จังหวัดระนอง ภายใต้การนำของนายจตุพจน์ปิยมปุตระ ผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง ประกาศนโยบายอย่างชัดเจน เราต้องขับเคลื่อนโครงการ To be Number One อย่างต่อเนื่อง ร่วมกับการป้องกันชาวระนอง ให้ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ในปีนี้เราได้จัดทำ เอ็ม โอ ยู และจัดตั้งอำเภอ To be Number One ครบทุกอำเภอ เอ็ม โอ ยู หนึ่งตำบล และหนึ่งชุมชนต้นแบบ ควบคุมกำกับประเมินผล ผ่านการประชุมคณะกรรมการอำนวยการ เยี่ยมติดตามอำเภอและชมรม To be Number One อย่างสม่ำเสมอ ได้รับการสนับสนุนงบพัฒนาจังหวัดต่อเนื่องเป็นปีที่ หก นอกจากนี้ยังได้จัดรณรงค์สร้างกระแสผ่านสื่อประชาสัมพันธ์และกิจกรรมต่างๆ ทั้งระดับจังหวัดและอำเภออย่างต่อเนื่อง สร้างพื้นที่ให้น้องๆเยาวชน ผ่านกิจกรรมระนองฮอตสปริงรัน ก้าวท้าใจสู้ภัยโควิด พัฒนาศักยภาพบุคลากรและแกนนำ To be Number One อย่างต่อเนื่อง จัดค่ายธรรมะรุ่นที่สี่ To be Number One ระนองแคมป์รุ่นที่ห้า ผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ ทู บี สู้ภัยโควิด จัดทีมเยาวชน ทู บี จิตอาสา ร่วมป้องกันโควิด สิบเก้า จัดตั้งชมรม ทู บี Number One ศูนย์ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ด้านโครงการใครติดยายกมือขึ้น ยังคงดำเนินค้นหาผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติด ทุกระดับบำบัดรักษาในรูปแบบต่างๆ ครบวงจร สร้างและพัฒนาเครือข่าย แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับจังหวัดต่างๆ อย่างต่อเนื่องทุกปี ในปีนี้ เรามีกิจกรรมเด่น ได้แก่ฟุตซอล ทู บี Number One ระนองคัพ New Normal Game มีทีมเข้าแข่ง สามสิบเอ็ด ทีม เยาวชนเข้าร่วมกว่า ห้าร้อย คน เกิดเครือข่าย ทู บี Number One ครอบคลุมทุกพื้นที่ ทุกอำเภอ กิจกรรมหนึ่งตำบลหนึ่งชุมชน ต้นแบบ จำนวน สามสิบ ชุมชน สร้างเครือข่าย ทู บี Number One ครอบคลุมทุกตำบล เกิดเครือข่ายเชื่อมโยงเป็น network รองรับ ทู บี Number One อย่างยั่งยืน ผลลัพธ์ ความสำเร็จของการดำเนินงาน บอกได้ด้วยพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ลดลง ได้แก่อัตราตั้งครรภ์ในวัยรุ่น จำนวนคดีเด็กและเยาวชน โดยสถานพินิจมีแนวโน้มลดลง เยาวชนหลายๆคน และบุคลากรที่เกี่ยวข้องมีความก้าวหน้า ประสบความสำเร็จจากโครงการ ทู บี Number One เรายังไม่ปลอดภัย ตราบใดยังไม่มีวัคซีนโควิดทำลายปอดได้ แต่ไม่สามารถทำลายหัวใจชาว ทู บี Number One ระนอง เราจะก้าวต่อไป และพัฒนาเครือข่ายอย่างต่อเนื่อง ระนองพร้อมแล้วที่จะเป็นจังหวัดต้นแบบระดับเงินในปีนี้ ด้วยความมุ่งมั่น และความร่วมมือของทุกภาคส่วน เพื่อให้ชาวระนองเป็นหนึ่ง โดยไม่พึ่งยาเสพติด
ให้ใครๆได้เห็นว่าเราเป็นคนดี Number one.